โหชุดเกราะทหารไอ้คนป่าต้องใช้ไหมเนี่ย
ใช้พี่ใช้
จะใช้ใช่ไหมโหมีด
ใช้ใช้
โอ้ยชุดซ่อมปืน
โอ้ โห
<laughs> โหแม่ง drop ของแม่ง
คนป่าต้องใช้
drop ของ 100%หมดเลยไอ้เหี้ย
จะเรียกว่า คนป่าใช้ใช้พี่คนป่าต้องใช้
<laughs>
พี่มีกระสุนลูกซองไหมอะคนป่าต้องใช้ป่ะดิ
คนป่าต้องใช้ไหมเนี่ยไม่ต้องใช้นี่เราเก็บไว้เพื่อนเฉยๆเออมันคืออะไรยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
<chuckles> อ๋อ เออแต่รู้วิธียิงแล้วแต่ว่า
<laughs> คำเตือน
<chuckles>
คลิปนี้อาจมีคำหยาบคายบ้าง ผู้ชมโปรดศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจรับชม แค่นั้นแหละ
เราสร้างกระต๊อบนี้
เออ
ไว้ใช่ไหมแล้วก็เราก็เดินเล่นในเมืองนอกเมืองฆ่าสัตว์
ใช่
พัก
ไหนละทีนี้เอ้ยเหี้ยลืม พลาดเลยกู
เปลี่ยนชื่อ
เออคนป่าขาวไอ้สัส <laughs> ไอ้เหี้ย
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออไม่ได้ดิคนป่าต้องสีดำดิ
คน เออคนป่าต้องตัวดำไม่เป็นไรคนป่าขาวก็ได้เอา
มันไม่ นี่ไง
เอ้าขอบคุณครับแอด มี starter pack อะไรบ้างมาครับ <laughs>
พี่มันมีกี่ใบอ่ะ
เก็บดิ
อย่าบอกมีใบเดียวนะกูแค้นเลยแหละแอดคนเดียว
เก็บดิ
ต่อยดิที่ Discord ได้เลยนะครับพี่
อะไร อะไรนะครับผม
อ๋อ
มีอะไรติดต่อ Discord ได้
อ๋อโอเคครับผมเพิ่ม Discord ไปแล้ว2 ใบ เอ
รับ
อมีกระเป๋า
อื อ ไปนึงพี่เราต้อง
เออมี ATV ด้วย
ใครน่ะ แอดเหรอ แอดเหรอน่ะ
ไม่ใช่แอดไม่ใช่แอด
อ๋อใช่แอดเฮ้ยมึงเจียวช่วงกู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับผม อันเนี้ยแอดมินครับ
ครับผมว่าผิด
แค่นี้ว่าไป
อ๋อว่าผิด
<laughs> ผมว่าผิด
<laughs> ไปดีกว่าอันนี้มันซ้อนได้ไหมเนี่ย
โอเคครับผม ทำได้ทำได้พี่ไปได้ไปได้
ไปขับเลย
ไอ้โอ้พี่ผมไม่อัพขับรถมา
พี่ก็ไม่ได้เอา
ปวด ไหนถึกตีเลยเนี่ย พี่บอก bye bye เขาก่อนเราจะไปกันแล้ว
bye bye ครับทุกคน
เลาะป่าเข้าแล้วจะมีคนทราบไหมผมว่าไอ้
เฮ้ยพี่ว่า
พี่เห็นเส้นสีขาวอยู่
เออ
อะไรพี่
เห็นเส้นสีขาว A0 ที่อยู่ขวาสุดปะ
ที่อยู่หน้าผาใช่ไหมหรือว่าอ๋อ
เออใช่นั่นน่ะแถวนั้นน่ะ
อ๋อเอะที่ตรงข้ามกับ airdrop ไหม
ไม่ใช่เห็นเอดูช่อง A0 นะแล้วขวาสุดเลยตรงกลางอ่ะ ที่มีเส้นสีขาวลงมาแล้วสุดตรงนั้นอ่ะที่เป็นภูเขาอ่ะเออนั่นน่ะ
อ่า มันมีสองอ่ะมันมีสองที่นะมันมี
สวย
ที่ล่าง A0 ด้วยอ่ะ
ขวามันอยู่ขวา
ล่างสุดอ่ะ อย่างงี้อ่าอย่างงี้ไม่เห็นละไอ้พี่ลง ทำงาน
ฮะ
งาน
เอ้า
ลง
ลงไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ เอา
ทำไมอ่ะพี่ลงไม่ได้ดิ
กูลงไม่ได้อะ
พี่เอ๋ออีกแล้วเหรอ
เอาเฮีย
เอาลงได้ไหม
ไม่ได้
ออกเข้าใหม่
ใช่ไหมต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหม ออกเข้าใหม่แล้วกูจะอยู่ตรงนี้ไหมเนี่ย
<laughs> อยู่อย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมสร้าง ที่พักก่อน
เราทำที่นอนไปเลยดีกว่าไม่ต้อง
เฮ้ยเฮ้ยมีด้านล่างนี้ว่ะพี่
ฮะ
เฮ้ยด้านล่างนี่สวยมากเลยอ่ะเป็นเนินแต่ว่านะ อุ้ยเลือดรถใจแม่ย้อยชิบหายละ
ตกเหรอ
อืม
<laughs> มึงเห็นมันเหมือนไม่ชันเนี่ยไอ้เหี้ยกูตายมาหลายรอบแล้ว <laughs> ตายเลยอ่ะแตกเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยได้อยู่เว้ยเฮ้ยตรงนี้โอเคนะ เฮ้ยมันเป็นสันแบบสันเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ต้องมาดูเองแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้ว ไหนตรงไหน
ออกมาได้ยังอ่ะ นี่ด้านล่างนี่
แล้ว
แล้วทำ
เรายังไม่ได้
แล้วทำไมเรามาชวนตี้กันนี่
เออ
ฮัลโหล
นั่นน่ะเด็
ทำไมอ่ะ ทำไมเดี๋ยวผมชวนเข้าตี้ให้ผมเป็นตี้ก็ได้เออ
อินเท่าไหร่
ไม่รู้ เดี๋ยวสควอตผมอ่ะผมสร้างได้มันดูยังไงอะผมสร้างได้10/10อ่ะ
อ๋อฉันชวนเลย
1/10เดี๋ยวตั้งชื่อก่อนเราชื่อว่าอะไรดี
อ่าคนป่าอะไรดีวะ
The Forest
เออ The Forest
F R F หนึ่งนะ
<laughs>
หนึ่ง
FOREST ปะวะ
ไม่รู้ F O R E S T เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
FORREST
เฮ้ย F อ๋อถูกแล้วอีก ถูกไหมวะเดี๋ยวดูก่อนเช็คก่อน ไม่มั่นใจ
เออ
เอ๊ะ เออได้แล้วได้แล้ว
มา
เออเอาคือเดอะป่าพี่
เดอะป่าเราคุยเดอะป่า
ป่า
โหเราจริงๆก็อยู่ห่างไกลบ้างมากเลยนะ
เจอ อืมใช่
แต่ก็ไม่ห่างเมืองมากนะเว้ยที่จะฟาร์มได้เดินขึ้นไม่ได้อยู่
แล้วคือ
ใช่ปะ
อ่า
ปกติเราก็เดินไกลประมาณนี้อยู่แล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวเราไอคอนเราเป็นอะไรดีวะ หัวสิงโตไหมพี่หัวสิงโต
ฮะ
หัวสิงโตไหมไอคอน
เฮ้ยเสียงฝนเริ่มมาแล้ว
ไอ้นี่หว่าใบท่อมวะพี่
เออใบท่อมใบท่อม <laughs> คนป่าเราต้องสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมนิน
คนใจ อ่าอะไรพี่
จำไว้นะเว้ยได้
อ่า
ได้
ได้
ใช่ได้
แล้วเอาได้มาทำไมอ่ะ
ซ้ำชุด
ชมชุด
ชุดคนป่า
ให้เราใช้ชุดคนเมืองไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ ไม่เข้าธีม
เดี๋ยว ใช้ไปดาดาไปก็ป่าเองพี่โย ไม่ได้ซัก
<laughs> มันไม่เข้าธีม เฮ้ยฮัลโหล
ต้องตัด อะไรพี่
เฮ้ยฮัลโหลอัปเดตใหม่กล่องต้องใช้ ตะปู
จริงปุ้ยนี่
จริง แย่แล้ว เราต้องไปหาของแล้วแหละ
เฮ้ยเรา
งั้นเรามีรถนี่เก็บของไว้ในรถ
อ๋อนี่ไง เราจะขับรถไปจริงๆเหรอ
ไม่เราเดินไปแต่ว่าเราเก็บของไว้ที่รถไง
ได้ได้
ไอ้เชี่ยแล้วรถเก็บของได้แค่เนี้ย <laughs> เยี่ยมเลย
แล้วเก็บของที่จำเป็นก็ได้พี่
เออ
รู้สึกลมมันจะแรงมากๆเลยนะ
ใช่ลมแรงมากเราอยู่บนที่สูง
ลมโคตรแรงต้องอยู่ด้านล่างไม่เราต้องหลบบาเลต
ล่างนู้นเหรอ
อยู่ตรงนี้
เราเกิดฝั่งนู้นแต่เราอันนี้ฝั่งนี้ใช่ปะ
อ่าเออได้พี่ตรงนี้ก็ได้นะ
เราหากินฝั่งนี้ เออ
ตรงนี้แถวๆพุ่มไม้ตรงนี้เออตรงนี้ก็ได้พี่
นี่ตัดเลย
เออตรงนี้ดีกว่าพี่
มาเข้าเซิร์ฟยัง
อ่า
อยู่ไหน เดี๋ยวบอกให้
สร้าง
add ว่ามาเลย ไม่ต้องเดิน
เดี๋ยวบอก add help me เออนี่พี่ บอกว่าเป็นเพื่อนสองคนนั้นน่ะ
เดี๋ยวเข้ามาในดิสเลยเฮีย กูขี้เกียจ
โอเค
speak อังกฤษไอ้สัส <laughs> นะครบแล้ว
ครบละ
ยังไม่ต้องจุดอ่ะนะ
เออ อืม
แต่เราต้องปักหัวคนไว้แถวนี้ก่อน
ทำไมอ่ะ
เอาเป็นอนุสรณ์ไงว่านี่ที่นี่คนป่าอย่ามายุ่ง
แล้วพี่มีหัวคนที่ไหนกันล่ะ
<laughs> มีดิกูเก็บมา
<laughs> แล้วพี่ฆ่าคนมาเออ
<laughs> หัวซอมบี้
เอาหัวซอมบี้ สีขาวด้วยพี่เราไปหาเสื้อที่มันไม่ใช่สีดีดีกว่า
<laughs>
<laughs> อาจจะโดน จีก็ได้
อาจจะโดนตีนก็ได้นะ
ไปพี่ไปเราเดินกันไป
เดี๋ยวพี่ทำขวานใหม่ก่อนขวานจะพัง
เฮ้ยพี่ทำขวานเหรอผมอยากทำไอ้นั้นอ่ะทำหอกดีกว่า
เอาหอกพี่ไปใช้ปะ
หอกหิน ไม่ผมทำเองดีกว่า <laughs> ลอง
หอกหิน
โอ้โหมาถึงก็ได้เอ็ม
โอ้โห ของดีด้วย
แม่
ของใหม่ๆเลยอะ
เออ ใช่ใหม่แบบแกะกล่องเลยอ่ะ
เอ้ยกูว่าเซิร์ฟนี้เจลชอบ
เฮ้ยได้นะลูกซอง
หักลำ 7.9
เออนั่นแหละพี่คนป่าเขาใช้กันพี่ <laughs> อาจจะลูกซอง
<laughs> นี่ตกลงคนป่าจริงวะเนี่ย ไม่เราเก็บไปให้เพื่อนเราเราเก็บไปให้เพื่อนเรา อย่าลืมตะปูกล่องต้องใช้ไอ้ทำกล่องตอนนี้ต้องใช้ตะปูแล้ว
ตะปู
นะเจม
เฮ้ย
กล่องไม้
อ๋อตกใจ พี่ก็ลงมากับผมอ่ะ
ใช่
คนป่าใช้ night vision ด้วยนะพี่นะมันมองกลางคืนไม่เห็น เออพี่เข้าผิดเซิร์ฟป่ะดิ เซิร์ฟนั้นใส่พาร์ทไหม
เฮ้ยซอมบี้ข้างพี่วิ่งมาแล้ว ใส่เกาะด้วย
เอาไปดิไอ้ชี ไอพี่ทำไมมันมาหาผมไอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พี่จิ้มก่อน
อืม ล่วงล่วงล่วง
เดี๋ยวผมพันผ้าก่อน
กู เปลี่ยนเป็นขวานละไม่ไหวละโหชุดเกราะทหารไอ้คนป่าต้องใช้ไหมเนี่ย
<chuckles> ใช้พี่ใช้
จะใช้ใช่ไหมโหมีด
ใช้ใช้
โอ้ยชุดซ่อมปืน
โอ้ โห
<laughs> โอ้แม่ง drop ของแม่ง
<chuckles> คนป่าต้องใช้
drop ของ 100%หมดเลยไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่า คนป่าใช้ใช้พี่คนป่าต้องใช้
<laughs>
<chuckles> เฮ้ยผมเจอ scav อ่ะผมเอา
เหี้ย
scav กลับบ้านด้วยนะ
เออ โอ้โหธีมแบบว่าสุดยอดอะเรานะธีมเรานะ
ได้คนป่าพี่
เปิดธีมมาซะอย่างดีเลยคนป่า
<chuckles> ไอ้ แต่ว่ามาเป็นกองหน่วยรบอ่ะอี <chuckles> สักพักนึงเป็นหน่วยรบซะแล้วอ่ะ
เออ
พี่มีกระสุนลูกซองไหมอ่ะคนป่าต้องใช้ป่ะเนี่ย
คนป่าต้องใช้ป่ะเนี่ยไม่ต้องใช้นี่เราเก็บไว้เพื่อนเฉยๆเออมันคืออะไรยังไม่รู้จักเลยเนี่ย
<chuckles> อ๋อ เออแต่รู้วิธียิงนะแต่ว่า
<laughs> แต่ถ้ามีลูกก็แล้วแต่
<chuckles> ถ้ามีลูกอะผมมีลูกอะ
เออ
เฮ้ยตะปูเจอตะปูแล้ว
เก็บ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 เอ้ยเจอเหมือนกัน
เฮ้ยปืนพกโอ้คนป่าชอบปืนพก
MP5
เออมันจะพังแล้วไม่เอาเราไม่เอาปืนเขาไม่มีที่เก็บของพี่ฮัลโหล
ฮัลโหลตะปู
จริงเหรอพี่มีเกียร์อะ
<laughs> ไม่มี
สาม <chuckles> พี่โคตรแย่เลยเฮ้ยเอศูนย์ airdrop พี่ แย่แล้ว
หืม
airdrop อยู่ข้างบ้านเราเลย ชิลิเวต
ก็เอาแล้วไปดิเอาแล้วไปดิ
เราไม่มีที่งัด
พี่
พี่มีอะไรงัดเรา
มีกุญแจ มีไขควง ใช้ครีมได้ปะวะ
ไม่รู้แล้วพี่จะไปตรงเต็มแบบนี้เออ
ไม่รู้อ่ะ เออเอาสักหน่อยก็ยังดีอ่ะ จะไม่เอาอะไรเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย เออพี่จะไปจริงๆเออถ้าไปผมก็ได้
ไปดิ อยู่ไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ตรงไหนอ่ะ
โอ้ยพี่ทางบ้านเราเลยเส้นทางขา พี่ตกลงจริงๆจังนี่พี่ไม่ได้ไอ้นั่นเลยเออ
อะไรนะ
ไอ้นั่นนะเออ
ตะปู ไม่ได้
เย่ <chuckles> จัดจริงเหรอ
อืมเร็วๆดิ
พี่เป็นโจรเหรอ
ไม่ได้เป็นโจร
พี่งัดจริงโอ้ยมีเค้กอะพี่พี่จะเอาเค้กไหมอะ
เก็บไปก่อนเก็บไปก่อน
เก็บไม่ได้ของเต็มพี่เปา
เปิดละสองอัน ไม่รู้อ่ะเราต้องเอาของไปยัดไว้ก่อนอ่ะ อาจจะต้องเอากระเป๋าใส่ไว้ในรถสองคนเลยอ่ะ แล้วทำกระเป๋าผ้าออกมา
ใช่ เออได้ แล้วปืนสองบอกกับปืนปืนสามเลยของผมสามบอกเลยนะ
แต่ตอนเนี้ยเรามีของกินแล้วใช่ไหม
ใช่ผมมีเค้กก้อนหนึ่งอะ
โอ้ สบายแล้ว
ก็8/8อะก็เค้กอะ
ขับรถไปเลย
<chuckles>
ไม่ต้องเดินละช้า ย้ายที่ด้วย
โอ้ย
ย้ายไปอยู่ B0 ในป่าทึบริมกำแพง ดีปะ
กำแพงแล้ว
ฮะ
เออทึบตรงไหนเราพี่ซูเนอ
เออ
แต่เราจะไม่มีบังเกอร์อะพี่
อะไรนะ
เราจะอยู่เส้นขาวตรงนั้นเหรอ
ใช่เส้นขาว
จะไปเหรอ
พี่ว่ามันไม่มีคนมาหรอก
ไปก็เก็บ ไปก็เก็บของเลย
ไปดิ
ว่าจะขับแม่งด้านหลังเฉย
<laughs> ไป ย้ายที่เรา วิ่งเส้นขาวเลยยาวๆเลย shelter ไม่สนใจแล้วเดี๋ยวค่อยสร้างใหม่
เฮ้ยเดินเขาเลย
วนนู่นไป เออ
เฮ้ยได้นะมันรู้สึกว่ามันจะ ดิบชื้นดีแต่เราต้องตกปลาไกลนะพี่นะ
ก็ไม่ต้องตกไอ้เหี้ยไปหาอย่างอื่นแดกก็
<laughs> พี่จะล้มเลิกพานแล้วเหรอ
พานมึงเหรอเนี่ยเต็มตัวเลยเนี่ยปืนเนี่ย <laughs> ฮะเดี๋ยวนี้ยังเป็นพานอยู่ใช่ไหม
ก็เราเป็นพรานดิ
อันนี้เราเก็บไว้เพื่อน
เราอัปเกรดจากป่าไม่ใช่พี่เรามาใช้
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่ดูเราไม่มีพี่
เออ เราใช้ไปก่อนรอได้คอมพาว
อืม เห็ดอะไรวะเนี่ยนี่เห็ดเนี่ยผมเจอมันชื่อเห็ดอะไรไม่รู้
ไหน
นี่ไง พี่เก็บแล้วเหรอ
เนี่ยที่พี่กินได้ อาการิคัสเนี่ย AC เนี่ย เห็นนะ
เอซีเออเห็นแล้วนี่กินได้ไหมมันได้อะไรอ่ะ
กินได้ โอ้วิตามินเพียบ
จริงเหรอ โอเคพี่ไปเรารอดตายแล้วยังไงต่อพี่เราจะทำอะไรต่อ
เราก็ต้องเอาของไว้นี่แล้วเดินลงไปฟาร์มเอา